สวัสดีค่ะ ความสุขในใจฉัน อี พี สี่ วันนี้นะคะ โสภีจะมาแบ่งปันความสุขในประเด็นที่ว่า สุขใจที่ได้เขียนค่ะ มันคืออะไรนะคะ มารับฟังกันเลยนะคะ วันนี้โสภีมาประชุมที่เขาใหญ่นะคะ เห็นบรรยากาศ ร่มรื่นก็เลยอยากจะ มาแบ่งปันความสุขให้ทุกคนนะคะ จริงๆอยากให้ทุกคนเห็นด้านหลังนี้นะคะ มันจะมีวิวที่สวยงามมากเลย แต่ว่ามันย้อนแสงนะคะ ก็เห็นต้นไม้ที่อยู่ข้างหลังห้องเขียวๆ สักนิดนึงก็จะได้ช่วยให้ทุกคนผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ได้รับความสุขจากธรรมชาตินะคะ วันนี้โสภีก็มากับน้องลาบูบู วี สอง น้อง ชิชินะคะ น้องชิชิ น้องชิชิก็จะมาคู่กับ สมุดบันทึกความสุขของโสภีนะคะ ที่เราจะมาคุยกันในประเด็นความสุขในใจฉัน ความสุขในใจของโสภีวันนี้ก็คือสุขใจที่ได้เขียน ก็คือสมุดบันทึกความสุขเล่มนี้แหละค่ะ ทำให้โสภี ได้ รับรู้ได้เข้าใจ ได้สัมผัส ถึง ความสุขใจที่ได้เขียนมันคืออะไรนะคะ อี พี ที่สามนะคะ โสภีได้ แบ่งปันความสุขในประเด็นเรื่องของสุขใจที่ได้ให้ โสภีได้เล่าในเรื่องของการให้แล้วเรามีความสุขนะคะ แล้วก็เชิญชวนทุกคน ใจดีกับตัวเองนะคะ นอกจากเราให้แล้วเรา ก็ถือว่าเราใจดีกับคนอื่น ทุกคนทั้งโลกใบนี้เลยนะคะ ก็ทำให้ใจเรามีความสุข นอกจากนั้นโสภีก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนใจดีกับตัวเองนะคะ โดยการให้โอกาสตัวเองได้ มองเห็นความสุขได้รับรู้ถึงความสุขนะคะ แล้วก็เชิญชวนทุกคนเขียนบันทึกความสุขไปนะคะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา ให้โอกาสตัวเองได้มีความสุขนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้รับชมนะคะ ไปติดตามชมได้ใน อี พี ที่สามนะคะ สุขใจที่ได้ให้ เดี๋ยวโสภีจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่อะไรนะ ข้างล่าง ข้างล่างนี้นะคะ โอเค แล้วสุขใจที่ได้เขียนคืออะไรที่โสภีได้ สัมผัสได้รับรู้แล้วก็เข้าใจนะคะ ก็คือเมื่อเรารับรู้ก่อนที่เราจะมีความสุขได้เราต้องมองเห็นเราต้องรับรู้มันก่อนใช่ไหมคะ อย่างที่ สาม อี พี ที่ผ่านมาโสภีชวนทุกคนมองหาความสุข แล้วก็รับรู้มันนะคะ ความสุขก็คือสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น จากที่เราทำหรือจากที่เราปรับเปลี่ยนความคิด หรือจากสถานการณ์ที่เราไปพบเจอสิ่งดีๆนะคะ อะไรก็ได้ที่มันเป็นเรื่องดีๆ เล็กๆ เล็กๆ น้อยๆ ไม่ต้องรอให้เป็นเรื่องใหญ่ เราจะเริ่มฝึกความสุขจากความสุขเล็กๆ ความสำเร็จเล็กๆนะคะ เพื่อให้มันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วสมองเรามันก็จะค่อยๆเรียนรู้แล้วค่อยๆคุ้นชินกับการ รับรู้ความสุข เราก็จะรับรู้ความสุขได้ไวขึ้นนะคะ แล้วพอเรารับรู้เรามองเห็นแล้ว โสภีก็ชวนทุกคนเอาเก็บเข้ามาไว้ในใจใช่ไหมคะ โดยการรับความสุขเข้ามาไว้ในใจของทุกคนเนาะ ก็จะเป็นเหมือนการ install ความสุขของเราเป็นการติดตั้งความสุขที่เรามองเห็นเอาเข้ามาไว้ในใจ นะคะ นอกจากนั้นวันนี้โสภีได้จากที่ได้เชิญชวนทุกท่านทำโสภีก็ทำเองด้วยนะคะ ก็ได้สัมผัสว่าการที่เราเขียนความสุขนะคะ นอกจาก เวลาที่เราเขียนลงไปแล้วนะคะ มันก็จะมีความสุขแค่เราเขียนสิ่งดีๆเนี้ยค่ะ เราเขียนรูปหัวใจ เราก็มีความสุขแล้วเพราะมันเป็นเรื่องดีๆใช่ไหมคะเนาะ แล้วก็ถ้าเรา เขียนความสุขไปเรื่อยๆ เรามองเห็นเรารับรู้ความสุข เอาเข้ามาไว้ในใจแล้ว เราเอาลงมาเขียน ใส่กระดาษ มันจะทำให้ภาพของความสุขมันชัดเจนขึ้น นะคะ อันนี้คือสุขใจที่ได้เขียนนะคะ อย่างนี้โสภีก็เริ่มเขียนตั้งแต่ ยังไม่นานค่ะ วันที่วันที่ห้าเขียนอวยพรปีใหม่ให้ตัวเอง Happy New Year นะคะ ปีนี้เป็นปีที่ฉันมีความสุข วันที่หกอ่าโสภีก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ เขียนทุกวันนะคะ หกมกราก็เขียนความสุข โสภีจะเลือกความสุข หนึ่งความสุขที่รู้สึกว่ามัน มันอะไรนะ มันชัดเจน มันจึ้งใจ หรือมันทำให้เรารู้สึกอิ่มใจมากที่สุดมาเขียนหนึ่งอันนะคะ เพื่อนๆอาจจะเขียนหลายความสุขก็ได้นะคะ เนาะ เขียนมากกว่าหนึ่งอย่างได้นะ นะคะ อย่างวันที่หกโสภีก็เขียนว่า สุขใจจัง ฉันได้เห็นรอยยิ้มของคนที่ได้รับของขวัญจากฉันนะคะนี่ พอวันที่เจ็ดมันก็มีความสุขเยอะละค่ะ เพราะเพราะพอเราฝึกเราจะมองเห็นความสุขได้ไวขึ้นใช่ไหมคะ วันที่เจ็ดโสภีจะเลือกเขียนความสุขก็คือ สุขใจจัง วันนี้ฉันโชคดี โชคดีที่ได้เจอไฟเขียวตลอดการเดินทางเลยนะคะ แล้วก็วันที่แปดนะคะ แปดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ความสุขที่จึ้งใจที่สุดของโสภีก็คือสุขใจจัง วันนี้ฉันได้ช่วยให้คนมีรอยยิ้มนะคะ แล้วล่าสุดก็คือวันนี้นะคะ วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งโสภีมาประชุมที่เขาใหญ่นะคะ ก็ความสุขที่จึ้งใจที่สุดของโสภีวันนี้นะคะ ก็จะมีสองอย่างเนาะ ก็เขียนนี้ได้ นะ สุขใจจัง วันนี้ฉันได้รู้จักคนใหม่ๆ และได้ทำงานกับคนเก่งนะคะ ซึ่งการเขียนทุกวันทุกวันเนี่ยโสภีเขียนมาแค่ไม่กี่วันเองนะคะ ก็รับรู้ได้ว่า เราได้รับความสุขเพิ่มมากขึ้น นอกจากที่เรา มองหาความสุข เราคิดความสุข เราเปลี่ยนจากสถานการณ์ที่ดี เปลี่ยนจากความคิดที่มันเป็นลบ มาเป็นความคิดทางเชิงบวก เราก็จะได้ความสุข แล้วก็เราก็เอา install ติดตั้ง เอาเข้ามาไว้ในใจนะคะ แล้วพอโสภีได้ลองเอาลงมาเขียนนะคะ ก็พบว่า มันทำให้ภาพของความสุขมันชัดเจนยิ่งขึ้น นะคะ มีคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ได้ พูดคำหนึ่งไว้ โสภีไปดูใน YouTube นี่นะคะ และโสภีก็ลงเรียนคอร์สคอร์สหนึ่งกับคุณหมอนะคะ เอ่อ เป็นคุณหมอท็อปนะคะ ดอกเตอร์ท็อป ดอกเตอร์ท็อป Channel นะคะ เป็นคุณหมอที่ สอนเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะ ทุกท่านไปติดตามได้นะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆให้ ถ้าเราทำตามมันจะเกิดสิ่งดีกับเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ คุณหมอท่านนี้มีคำพูดหนึ่งที่ ตรงกับสิ่งที่โสภีได้เรียนรู้วันนี้ก็คือคุณหมอได้กล่าวไว้ว่าถ้าเราได้ยิน เราจะ เดี๋ยวเราก็จะลืมนะคะ แต่ถ้าเรามองเห็นเราก็จะจำได้ นะคะ แล้วถ้าเราลงมือทำ เราจะเข้าใจมันนะคะ มันเหมือนอย่างที่โสภีสัมผัสได้ยังไงก็คือโสภีเชิญชวนทุกคนทุกท่านนะคะ มองหาความสุขแล้วก็รับรู้ความสุข ซึ่งความสุขมันเกิดขึ้นทุกวันในชีวิตเราอยู่แล้วนะคะ แต่เพียงแต่เราจะมองเห็นมันหรือเปล่านะคะ ถ้ามันไม่มีโสภีก็ได้ชวนเชิญชวนทุกคนสร้างความสุขด้วยตัวเองใน อี พี สอง นะคะ สุขใจที่ได้คิด ถ้าเราหาไม่เจอเราก็แค่สร้างความสุขขึ้นมานะคะ พอเราสร้างขึ้นมาเราก็จะมองเห็น แล้วเราก็จะรับรู้ใช่ไหมคะ พอรับรู้เสร็จแล้วเอาเข้ามา ใส่ในหัวใจ ติดตั้งเข้ามาในหัวใจของเราให้มันอิ่มเต็มที่ จากนั้น เอาลงมาเขียนให้ตาเรามองเห็นนะคะ ให้มือเราได้ลงมือทำมันก็จะทำให้ภาพมันชัดเจนมากขึ้น เหมือนที่คุณหมอท็อปท่านได้บอกว่า ถ้าเราลงมือทำแล้วเราจะเข้าใจ นี่แหละค่ะภาพมันก็เลย จะมองเห็นภาพความสุขที่ชัดเจนขึ้นนะคะก็เชิญชวนทุกคนนะคะเป็นอีกเทคนิคนึงนะคะที่โสภีได้สัมผัสได้รับรู้ด้วยตัวเองแล้วก็อยากจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมองหาความสุขให้เจอทุกวันนะคะถ้าหาไม่เจอสร้างมันขึ้นมานะคะรับรู้มันแล้ว เอาความสุขนั้นเข้ามาไว้ในหัวใจของเรานะคะจากนั้นเพิ่มให้ภาพมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยการเขียนแค่ปากกาหรือดินสอหนึ่งด้าม สมุดหนึ่งเล่มกระดาษหนึ่งแผ่น แค่นี้มันจะช่วยให้ภาพของความสุขของเรามันชัดเจนขึ้น นะคะ ลองลงไปทำกันลองไปทำกันดูนะคะลองสร้างความสุขกันทุกวันนะคะเพราะความสุขของเราสร้างได้ด้วยใจของเราเองนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายป้าน้องชิชิบ๊ายบายค่ะขอให้มีความสุขทุกวันนะคะ